ท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารัฐบาลแจกเงินให้กับประชาชนทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไขทุกเดือน และนี่ไม่ใช่แค่การแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงครั้งเดียวเหมือนกับที่ประเทศเราทำอยู่ตอนนี้ แต่เป็นการแจกเงินทุกเดือนเหมือนกับได้เงินเดือนฟรีๆ แนวคิดนี้เรียกว่า Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ หรือรายได้พื้นฐานแบบที่ทุกคนได้เหมือนกันหมดกำลังได้รับความสนใจทั่วโลก โดยเฉพาะในยุค เอ ไอ ที่หลายคนกังวลว่าจะมีคนที่จะต้องตกงานเป็นจำนวนมาก ถ้ามีการแจกเงินฟรีๆ ใครจะปฏิเสธครับ วันนี้เราจะมารู้จักแนวคิดของ ยู บี ไอ กันนะครับว่าคืออะไร มีที่มาอย่างไร และเจาะลึกกรณีศึกษาในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในการทดลองโครงการ ยู บี ไอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมทั้งวิเคราะห์เหตุผล ข้อดีข้อเสีย และผลกระทบอื่นๆ ยู บี ไอ คือแนวคิดของสวัสดิการสังคมที่รัฐบาลจ่ายเงินให้กับประชาชนทุกคนเป็นประจำ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ และไม่ต้องพิสูจน์ความยากจน และไม่ต้องทำงานแลกกับเงิน ทุกคนจะได้รับเงินจำนวนเท่ากันเพื่อใช้จ่ายในชีวิตขั้นพื้นฐาน แนวคิดนี้มีรากฐานมายาวนานหลายศตวรรษ การเสนอให้จ่ายเงินกับพลเมืองทุกคนโดยที่ไม่มีเงื่อนไขได้เกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด เช่น นักปรัชญาชาวอังกฤษ ทอมัส มอร์ ได้เขียนถึงสังคมที่ทุกคนมีรายได้ประจำในหนังสือยูโทเปียในปี หนึ่งห้าหนึ่งหก ยุโรปและอเมริกาได้เคยทดลองกับระบบที่คล้าย ยู บี ไอ มาแล้วหลายครั้ง แต่ช่วงหลังได้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง หลังจากความสนใจของหลายฝ่าย ซึ่งมีตั้งแต่นักเทคโนโลยีที่กังวลเรื่องของ เอ ไอ นักเศรษฐศาสตร์เสรีนิยมที่อยากจะลดขั้นตอนของสวัสดิการที่ซับซ้อน และฝ่ายสังคมนิยมที่ต้องการเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับแรงงานปัญหาของเศรษฐกิจและสังคมในยุคปัจจุบันอย่างเช่น ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้น การจ้างงานที่ไม่มั่นคง และโควิด ก็ยิ่งทำให้หลายประเทศเริ่มสนใจ ยู บี ไอ มากขึ้น ฝ่ายที่สนับสนุนเชื่อว่า ยู บี ไอ จะช่วยทำให้ทุกคนมีหลักประกันพื้นฐาน ลดความเครียด และมีอิสระในการพัฒนาตนเอง ในขณะที่ฝ่ายค้านกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มหาศาล และเกรงว่าคนจะไม่ยอมทำงานรัฐบาลอินเดียสนใจแนวคิด ยู บี ไอ มากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โดยเฉพาะเมื่อเห็นข้อจำกัดของระบบสวัสดิการเดิม อินเดียมีโครงการช่วยเหลือคนจนหลายแบบ อย่างเช่น การแจกข้าวสาร การอุดหนุนปุ๋ยและน้ำมัน การจ้างงานคนจน แต่มักจะประสบกับปัญหาของการรั่วไหลและตกหล่น ทำให้เงินไม่ถึงมือกับผู้ที่สมควรจะได้รับอย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุหนึ่งก็คือการทุจริตและความไร้ประสิทธิภาพในระบบอย่างเช่น การลักลอบนำสินค้าไปขายในตลาดมืดข้าวของรัฐบาลที่ค้างโกดังที่เน่าเสีย หรือเจ้าหน้าที่ที่เรียกรับสินบน แนวคิดของ ยู บี ไอ จึงถูกนำมาพิจารณาเป็นทางเลือกในการปฏิรูประบบสวัสดิการ ด้วยการแจกเงินโดยตรงให้กับประชาชน แทนการอุดหนุนผ่านสินค้าและบริการเพื่อลดการรั่วไหลและขั้นตอนของราชการ และประชาชนจะมีอิสระที่จะเลือกใช้เงินตามความต้องการจริง แทนการรับบริการแบบครอบจักรวาลที่อาจจะไม่ตรงต่อความต้องการ เป้าหมายของการทดลอง ยู บี ไอ ในอินเดียก็คือเพื่อดูว่าเงินที่ให้เปล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาของความยากจนและยกระดับชีวิตของคนจนได้จริงหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขกำกับพฤติกรรม ผู้วิจัยต้องการที่จะรู้ว่าเมื่อชาวบ้านได้รับเงินทุกเดือน พวกเขาใช้มันอย่างไร เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านอาหารสุขภาพ การศึกษา และการทำงานหรือไม่อย่างไร นอกจากนี้การทดลองก็ยังช่วยตอบข้อกังวลต่างๆ อย่างเช่น ถ้าให้เงินฟรี คนจะขี้เกียจลงหรือไม่อินเดียได้ทดลองนโยบาย ยู บี ไอ ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง โดยโครงการนำร่องได้จัดขึ้นที่รัฐมัธยประเทศ ซึ่งเป็นรัฐชนบทยากจนแห่งหนึ่ง นี่นับเป็นการทดลอง ยู บี ไอ ขนาดใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกในขณะนั้น ในการทดลองหลักมีการสุ่มเลือกหมู่บ้านชนบท ยี่สิบ หมู่บ้านที่มีสภาพเศรษฐกิจใกล้เคียงกัน โดยแบ่งออกเป็น แปด หมู่บ้านทดลองที่ประชากรทุกคนจะได้รับเงินรายเดือน และอีก สิบสอง หมู่บ้านควบคุมที่จะไม่ได้รับเงินเพื่อเปรียบเทียบผลโครงการได้ดำเนินอยู่ประมาณ สิบแปด เดือน ประชาชนในหมู่บ้านทดลองราว หกพัน คน ได้รับเงินรายเดือนดังนี้ ผู้ใหญ่ได้เดือนละ สองร้อย รูปี และเด็กได้เดือนละ หนึ่งร้อย รูปี โดยจ่ายให้ผู้ปกครองถือเงินแทนเด็ก หลังจากที่แจกมาแล้ว หนึ่ง ปี มีการปรับเพิ่มเป็นผู้ใหญ่เดือนละ สามร้อย รูปี และเด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปี ในช่วง หก เดือนสุดท้ายนอกจากนี้ก็ยังมีการทดลองย่อยในหมู่บ้านชนเผ่าอีก สอง แห่ง ซึ่งยากจนมากและเข้าถึงบริการของภาครัฐได้น้อยมากโดยให้หมู่บ้านหนึ่งได้รับเงิน สามร้อย รูปีสำหรับผู้ใหญ่ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีสำหรับเด็ก ต่อเดือนตลอดปี และอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุม รวมทั้งหมดแล้วโครงการนี้มีผู้ที่ได้รับเงิน ยู บี ไอ กว่า หกพัน คนใน เก้า หมู่บ้าน ขณะที่มีการเก็บข้อมูลติดตามผลกระทบครอบคลุมประชาชน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินด้วย เพื่อศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียดเงินที่แจกคิดเป็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนของครอบครัวยากจนในพื้นที่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเงินก้นถุงที่พอจะช่วยได้ แต่ไม่มากพอที่จะทดแทนรายได้หลักทั้งหมด ผลของการทดลองในอินเดียได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายที่วิจารณ์ ยู บี ไอ โดยมีข้อที่ค้นพบเชิงบวกและข้อที่ท้าทาย ชาวบ้านที่ได้รับเงิน ยู บี ไอ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลายด้านเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินผู้คนมีอาหารที่เพียงพอขึ้น เด็กๆ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงมีภาวะของการขาดสารอาหารที่ลดลง และคนป่วยก็มีน้อยลงเพราะมีเงินไปหาหมอหรือซื้อยามากขึ้น และอัตราการเข้าเรียนของเด็กๆก็เพิ่มขึ้น เด็กๆใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนมากกว่าการออกไปช่วยพ่อแม่ทำงานเพราะครอบครัวไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพารายได้จากแรงงานเด็กเหมือนเดิมอีกต่อไป และบางครอบครัวก็มีเงินสำหรับจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเดินทางมากขึ้นและหลายครอบครัวก็ยังสามารถนำเงินไปปรับปรุงที่อยู่อาศัยอย่างเช่น ซ่อมหลังคา ปูพื้นให้ดีขึ้น และบางหมู่บ้านมีคนสร้างห้องน้ำใช้เองมากขึ้นด้วย ส่งผลให้สุขภาพและอนามัยโดยรวมก็ดีขึ้น และสำคัญที่สุดแทนที่คนจะทำงานน้อยลง กลับพบว่าบางครัวเรือนทำงานมากขึ้นด้วย เพราะมีเงินทุนเล็กๆสำหรับการลงทุนเพื่อทำกิจกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น การซื้อเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย หรืออุปกรณ์ เพื่อไปลงทุนเพาะปลูกในที่ดินของตัวเอง แทนที่จะต้องรับจ้างหรือแบกหนี้นอกระบบ นอกจากนี้ก็ยังพบการลงทุนในสินทรัพย์ขนาดเล็กเพิ่มขึ้นด้วย อย่างเช่น มีโทรศัพท์มือถือหรือจักรยานยนต์ใช้มากขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจในระยะยาว โดยสรุปนะครับ ผู้รับเงินมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น มีเงินสำรองยามฉุกเฉิน ลดหนี้สินบางส่วน และมีอิสระในการตัดสินใจชีวิตมากขึ้น และจากข้อกังวลที่สำคัญก็คือการเกรงว่าการให้เงินเปล่าอาจจะทำให้คนใช้เงินผิดประเภท อย่างเช่นสิ้นเปลืองกับการซื้อเหล้าหรือยาเสพติด แต่ผลสำรวจกลับพบว่าไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น ในโครงการนี้ไม่มีหลักฐานว่าคนใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือซื้อเหล้าเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เงินจะถูกนำไปซื้ออาหาร เครื่องใช้จำเป็น หรือลงทุนกับบ้านหรืออาชีพ การที่มีเงินติดกระเป๋าก็ยังทำให้ผู้ที่ได้รับตัดสินใจทางการเงินได้อย่างรอบคอบมากขึ้น เพราะไม่ต้องอยู่ในภาวะของการตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา อัตราการดื่มสุราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ในหมู่บ้านที่ได้ ยู บี ไอ มีคนดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แต่หมู่บ้านควบคุมกลับมีการดื่มเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ข้อมูลจะช่วยหักล้างความเชื่อที่ว่าการให้เงินเปล่าอาจจะทำให้คนเสียคน แต่การทดลองนี้ก็ได้เปิดเผยข้อจำกัดบางประการของ ยู บี ไอ เช่นกัน อย่างเช่นจำนวนเงินที่ให้ค่อนข้างน้อย ทำให้ไม่สามารถยกระดับชีวิตได้อย่างพลิกฝ่ามือ แต่เรียกว่าแค่พอบรรเทาความยากจน แต่ไม่อาจจะดึงให้ทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนได้ทั้งหมด ซึ่งหากเราต้องการผลที่ชัดเจนกว่านี้อาจจะต้องใช้งบประมาณที่สูงขึ้น และผลดีหลายอย่างก็ได้เกิดขึ้นระหว่างที่โครงการนี้ได้ดำเนินอยู่เท่านั้น เมื่อเงินหยุดจ่ายหลายครอบครัวก็กลับไปสู่สภาพเดิม เช่นพ่อแม่บางคนก็ต้องให้ลูกหยุดเรียนชั่วคราวเพื่อออกไปทำงานหารายได้ เพราะไม่มีเงินช่วยเหลือแล้ว นั่นหมายความว่า ยู บี ไอ จะต้องดำเนินอย่างต่อเนื่องในระยะยาวจึงจะเห็นประโยชน์อย่างเต็มที่ แต่การทำเช่นนั้นก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนและความต่อเนื่องทางนโยบายที่สูงมาก และฝ่ายที่คัดค้าน ยู บี ไอ ในอินเดียก็เห็นว่านโยบายนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปและอาจจะไม่คุ้ม หากจะต้องจ่ายให้กับคนทั้งประเทศจริงๆ รัฐบาลอาจจะต้องใช้งบประมาณที่คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งสูงกว่างบของสวัสดิการปัจจุบันทั้งหมดรวมกัน ซึ่งในทางปฏิบัติรัฐบาลก็อาจจำเป็นที่ต้องตัดงบประมาณของโครงการสวัสดิการอื่นๆ เพื่อนำเงินมาทำ ยู บี ไอ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวการทดลอง ยู บี ไอ ในอินเดียถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่ปีครึ่ง แต่ก็ให้บทเรียนที่มีคุณค่า ผลการประเมินระบุว่าภายในเวลาไม่กี่เดือนก็สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายประการ ผลลัพธ์ชี้ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเงินที่ให้จะไม่มาก แต่ก็มีศักยภาพในการพลิกชีวิตของคนยากจนอยู่พอสมควร ดังคำพูดของชาวบ้านบางคนที่ว่าโครงการนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ในช่วงเวลาที่เขาได้รับเงิน พวกเขาวางใจกับเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน และสามารถหันไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า อย่างเช่น การทำงานหาเงินเพิ่ม หรือการดูแลครอบครัว โดยที่ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องของปากท้องวันต่อวัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากโครงการนี้ไม่ได้ถูกขยายผลไปทั่วประเทศ ผลระยะยาวจึงยังไม่ปรากฏ และชาวบ้านในหมู่บ้านทดลองจำนวนมากก็เสียดายที่โครงการได้ยุติลง และหวังว่าจะมีการนำกลับมาอีก แต่ ยู บี ไอ ก็เผชิญกับโจทย์ที่ท้าทายโดยเฉพาะเรื่องของภาระของงบประมาณหากขยายสู่ระดับชาติ และความเสี่ยงทางด้านการเมืองเมื่อนโยบายได้เปลี่ยนมือผู้บริหาร จากกรณีศึกษาต่างๆ ยังไม่มีประเทศไหนที่สามารถทำ ยู บี ไอ ได้อย่างถาวร อย่างเต็มรูปแบบ และส่วนมากจะเป็นการทดลองระยะสั้น หรือเฉพาะกลุ่มเท่านั้น แต่บทเรียนเหล่านี้ก็เพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของ ยู บี ไอ มากขึ้น ในอนาคตหากเทคโนโลยี เอ ไอ ทำให้แรงงานมนุษย์ลดความสำคัญลง หรือความเหลื่อมล้ำเกิดรุนแรงขึ้น นโยบายอย่างเช่น ยู บี ไอ อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่หลายประเทศจะต้องพิจารณาอย่างจริงจัง และไม่แน่ว่าในชีวิตของเราอาจจะได้เห็นประเทศใดประเทศหนึ่ง ก้าวจากการทดลองไปสู่การใช้ ยู บี ไอ กับประชาชนทั้งประเทศอย่างจริงจัง ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยควรจะทดลอง ยู บี ไอ หรือการแจกเงินเดือนให้กับประชาชนแบบไม่มีเงื่อนไขแบบในอินเดียหรือไม่ และคิดว่าผลจะออกมาดีเหมือนกับในอินเดียไหมครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของวิดีโอเหล่านี้คือการแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ